ครับ สวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์นะครับ อันนี้ให้ดูเคสที่ผ่าตัดแผลปานนมไปที่ เก้า เดือนแล้วนะครับเนาะเก้าเดือนแล้วแผลเป็นไงบ้างเนาะ อันนี้แผลคงที่หมดแล้วนะครับ เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรียบหมดนะครับ ตัวแผลคงที่ของปานนมก็จะเป็นแผลสีขาวๆนิดนึงนะครับ อันนี้หัวนมลดไปเรียบร้อยแล้วนะ ลดหัวนมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแผลที่เขา ตัดปานนะครับ เป็นปานใหญ่เลย แผลนี้คงที่ช้ากว่าแผลปานนมนะ โอเค
หัวนมสวยเป็นยังไง
ครับ ก็หัวนมจะเป็นอย่างนี้เหมือนหัวนมผู้ชายเล็กๆนะ
ตัดแนวกล้ามเป็นยังไงคะ
นี่เข้ากล้ามมาเลยนะ ไล่มานี่เป็นแนวกล้ามหัวนมอยู่ตรงนี้ข้างนี้กันนะครับแต่นี่เป็นกระดูกนะครับ อันนี้เป็นกระดูกที่เห็นว่าที่นูนขึ้นมาใหญ่ๆกระดูกอกเขาไม่เท่ากัน แต่เข้าแนวกล้ามหมดนะครับตำแหน่งหัวนมอยู่ ต่ำสุดของตำแหน่งกล้ามพอดี
ไร้ถุงเดรนหมออธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
อันนี้ให้ดูนะครับว่าพังผืดแทบไม่ไม่เกิดเลยนะครับ อันนี้น้อยมากเลยนะ ขยับได้เหมือนเนื้อเนื้อเหมือนเนื้อปกติเลยครับไม่ไม่มีการติดรั้งเลยครับเคลื่อนได้เคลื่อนได้ที่จะปกติเลย
คนไข้กังวลว่าไร้ถุงเดรนและอันตรายนู่นนี่นั่นหมอตู่อธิบาย
อ๋อไม่ต้องห่วงครับ เดนกับไม่มีเดนจริงๆก็หายพอๆกันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เรื่องความสะดวกสบายคนไข้เนี่ยไอ้ตัวไม่ไม่มีถุงเดนมันสะดวกสบายกว่าอยู่แล้ว เนาะ
แต่หมอไม่ได้ใช้
แล้วก็
Penrose drain ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นรถเดนมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ตัวเป็นรถเดนเนี่ย คือมันเป็นถุงยางคล้ายๆไอ้เป็นยางพาราคล้ายๆถุงมือพวกนี้เราเราใส่ไปไม่ไม่เกินสามวันพวกนี้ติดเลย ติดเลยต้องมานั่งเลื่อนขึ้นเรื่อยๆตัวตัวเป็นรถเดนนะต้องมานั่งเลื่อนเกือบทุกวันถ้าไม่เลื่อนปุ๊บเนี่ยมันจะตันจะตันทันทีเลยนะคนละเรื่องนะบางคนชอบไปให้ข้อมูลผิดว่าเฮ้ย mini drain กับเป็นรถเดนเนี่ยแบบเดียวกันคนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องกันเลยเทียบกันไม่ได้
ของหมอต้องมาติดตามอาการยังไงคะต้องมาทุกวันเหมือนเพน
เทียบกันไม่ได้ อ๋อไม่ไม่จำเป็นติดตามน้อยกว่าใส่ขวดเดนอีก <laughs> ขวดเดนนี่ยังต้องมาดูว่าเลือดออกอะไรออกก็นะครับ บางคนไปดูขวดเดนไว้ที่ก็ออกมาโชว์กันเลือดๆพวกนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีเลือดกันนะครับไม่ต้องกลัวครับ คือใส่ตั้งแต่วันแรกๆเลยหลังผ่าไปได้แบบโอ้ยรีดออกมาเลือดเต็มไปหมดไม่ใช่ครับพวกมีเลือดนี่ก็คืออย่างที่บอกอะเทคนิคการผ่าตัดพวกนี้บาดเจ็บน้อยมากคนแทบจะไม่มีเลือดออกเลย แล้วก็แทบไม่เจ็บเลยถ้าคือบาดเจ็บน้อยบาดเจ็บเยอะนะแล้วเลือดออกเนี่ยไอ้เลือดเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำที่ทำให้คนไข้เจ็บเพราะนั้นส่วนใหญ่คนไข้คนไหนเลือดออกจะรู้ว่ามันมีการอักเสบมันมันจะเจ็บค่อนข้างเยอะเพราะนั้นพวกนี้เลือดมันแทบไม่ออกเพราะนั้นอาการเจ็บมันจะน้อยมากๆหรือบางคนแทบแทบไม่มีอาการเจ็บเกิดขึ้นเลย